สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายน เราได้จองฉีดวัคซีนไว้นะคะ ตอน สิบโมงถึงเที่ยงที่ SCB สำนักงานใหญ่ ก็ตอนนี้กำลังเตรียมทานทานอาหารเช้าให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าการฉีดแล้วก็ขั้นตอนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไป SCB สำนักงานใหญ่ เอ่อ ต้องบอกก่อนว่าเราได้จองผ่านโครงการไทยร่วมใจไว้นะคะ ซึ่งจองไว้ตั้งแต่เดือนปลายเดือนที่แล้วที่เขาเปิดให้ให้จองนะคะ ทั้งสองคนก็จะได้สถานที่เดียวกัน แล้วก็เวลาเดียวกัน เนื่องจากเราจองพร้อมๆกันกดพร้อมๆกันก็จะได้ทั้งคู่นะคะ วันนี้ก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้วัคซีนของยี่ห้ออะไรกันนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางค่ะ ตอนนี้ก็นั่งรอพบหมอนะคะ คนหนึ่งก็มีแพ้ยา อีกคนหนึ่งก็เป็นไมเกรน ก็เลยลองพบคุณหมอดูนะคะ
หลังจากฉีดจะปวดกล้ามเนื้อด้านนี้ไม่ฉีดด้านไม่ถนัด
อันนี้ไม่ถนัด ใช่ ด้านซ้าย <laughs> ถ่ายวิดีโอ
ตรงไหม
ตรง
ดึงก่อนตั้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งกด ต่อไปก็ทานพาราได้นะคะเพราะว่าจะมีไข้อยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นพาราเซตามอลนะคะ
อือฮึ
ครั้งละหนึ่งเม็ดก็ห้าร้อยมิลลิกรัม
สี่ สี่ชั่วโมง
ห่างๆนะคะได้ทุกหกชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจมาก
ค่ะ
งดยาแก้ปวดอื่นๆเลย
ค่ะ ได้แค่พาราอย่างเดียวเนาะ
พาราก็ไทลินอลพาราได้แต่ว่าไอบูเฟนพอจะเป็นงดนะคะ
ค่ะ
โอเคนะคะ กลัวเข็มเหรอคือเมืองสอง
ไม่กลัวเลย <laughs> ไม่รู้สึกเลยอ่ะ มือเบามากเลยค่ะ
ถ้าเจอมีสองวันมีไข้นะคะ ก็คือให้ไปพบหมอ อาการอื่นๆอาจจะมีได้เช่นบวมขา เช่นไข้อาเจียนนะคะของ
เรียบร้อย ตอนนี้นะคะก็ฉีดเสร็จกันแล้วนะคะกำลังกลับบ้านขับรถกลับบ้านหลังจากที่ นั่งพักเป็นเวลาทั้งหมด สามสิบ นาทีนะคะ พอเราฉีดเสร็จเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราเดินออกมาในจุดที่ให้ประชาชน นั่งพักนะคะ แล้วเขาก็จะให้เราเนี่ยยื่นเอกสารไว้ สักพักหนึ่งเขาก็จะ เอ่อเอาเอกสารมาคืน โดยเอกสารนี้นะคะก็จะระบุว่าเราฉีดตอนเวลากี่โมง ให้รอดูอาการถึงเวลากี่โมง ผู้ที่ฉีดวัคซีนให้เราชื่ออะไรนะคะ นะคะ แล้วก็ข้อมูลของเข็มที่หนึ่งก็คือเป็น AstraZeneca นะคะ แล้วก็หน่วยบริการที่ สถานที่รับวัคซีนของเราวันนี้เป็นโรงพยาบาลเปาโลเกษตร โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียล ณ SCB สำนักงานใหญ่ ทีนี้ในเอกสารนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่า มีอาการข้างเคียงแบบที่ไม่รุนแรง แล้วก็อาการข้างเคียงแบบที่รุนแรงต้องไปพบแพทย์ นะคะ มีอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่อาการข้างเคียงที่ไม่รุนแรงก่อนเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้ามีไข้ต่ำๆหรือปวดศีรษะ ปวดบวมแดงร้อน คันบริเวณที่ฉีด อ่อนเพลียไม่มีแรง ไม่สบายตัว ปวดเมื่อย คลื่นไส้อาเจียนไม่เกินห้าครั้ง ผื่นแดงเล็กน้อย อาการเหล่านี้นะคะ เกิดขึ้นได้ไม่ต้องไปพบแพทย์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า มีอาการที่รุนแรงมากขึ้น อันนี้ต้องไปพบแพทย์ทันทีนะคะ ก็คือ ไข้สูง หนาวสั่น แล้วก็ปวดศีรษะรุนแรง เหนื่อยนะคะ แน่นหน้าอก หายใจไม่ออกนะคะ หรือหายใจไม่สะดวก อาเจียนมากกว่าห้าครั้ง ผื่นขึ้นทั้งตัว ผิวลอก มีจุดจ้ำเลือดออกจำนวนมาก มีใบหน้าเบี้ยว หรือปากเบี้ยว แขนขาอ่อนแรง กล้ามเนื้ออ่อนแรง ไม่สามารถทรงตัวได้ ชักหรือว่าหมดสตินะคะ ถ้ามีอาการเหล่านี้ก็ควรจะไปพบแพทย์ ตอนนี้ก็รอเฝ้าดูอาการดูนะคะ ว่าคืนนี้ไข้จะขึ้นเหมือนกับที่ทุกคนเป็นกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนที่เราฉีดเนี่ย ของ เอ เนี่ย เอ บอกว่าปักเข็มไปเจ็บแขนมาก แต่อย่างของจอยเนี่ย ไม่รู้สึกอะไรเลย คือคนฉีดมือเบามากๆนะคะ ตอนเดินยาเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลย ตอนนี้ก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวรอมาลุ้นกันคืนนี้ค่ะ